สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงส่งท้ายปีในช่วงเดือนธันวาคม 2565 นี้ของชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนก็มาฟังได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์จะใช้ไพ่เลขศาสตร์นะเป็นไพ่ที่พิมพ์มาจากสำนักพิมพ์นิมิตนะคะเป็นไพ่ของคนไทยนะคะไม่ค่อยได้ใช้ไพ่คนไทยเท่าไหร่แต่เห็นสำรับนี้ได้มาแล้วถูกใจมากๆขอเอามาใช้สำหรับดวง 12 ราศีนี้ก็แล้วกัน อันนี้เป็น customer review นะคะ เสียเงินเองซื้อเอง รีวิวเอง นักเลงพอนะคะ ไม่ได้มีใครมาจ่ายอะไรให้ทั้งสิ้นนะคะ มาเข้าเรื่องเลยนะคะ สำหรับดวงของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนปลายปีนี้นะคะ ธันวาคมนี้เนี่ย ตัวคุณนะคะ ไพ่ตำหนักตโนะคุณได้ไพ่ในราศีพฤษภขึ้นมานะคะ ชาวราศีมิถุนไม่ว่าคุณจะมีฝีมือในการทำกับข้าว มีหรือไม่มีเคยชอบหรือไม่เคยชอบเคยทำหรือไม่เคยทำอะไรใดๆก็แล้วแต่เนี่ย อยู่ๆคุณจะรู้สึกอยากจะลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพร่างกายทำอาหารกินเองอาจจะเพื่อความประหยัดก็ตามทีหรือว่าเพื่อแบบว่าดูแลสุขภาพอะไรใดๆก็ตามทีนะคะหรือว่าคุณอาจอยากจะเอาใจคนในครอบครัวนะคะอาจจะเอาใจแฟนเอาใจลูกหลานบริวารอะไรประมาณนี้อยู่ๆคุณจะรู้สึกแบบอยากลุกขึ้นมาทำกับข้าวนะคะหรืออยู่ๆแบบอยากจะเรียนทำขนมอยากจะไปลงคอร์สเรียนเพิ่มอะไรเพิ่มเนี่ยคุณจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินการดูแลสุขภาพตัวเองและคนรอบข้างมากเป็นพิเศษนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการเงินคุณได้ไพ่ปีมะโรงนะคะชาวราศีมิถุนคุณมีโอกาสที่จะได้เงินนะคะมาจากที่เป็นลักษณะของมรดกเงินประกันเงิน หรือว่าทรัพย์สินเก่าๆอะไรเก่าๆนะคะของที่มีค่าจากอดีตเนี่ยนะคะอาจารย์เห็นประมาณนี้เข้ามาแล้วก็มีโอกาสว่าคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนนะคะจากคนแก่ๆคนสูงอายุอาจจะเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือก็ได้เนี่ยจะเข้ามาสนับสนุนคุณในเรื่องเงินเงินทองทองค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ บางคนจะมีโอกาสที่จะได้เงินตกเบิกเนาะหรือว่าเงินประกันชีวิตเงินอะไรบางอย่างนะคะที่คุณเหมือนคุณเคยเก็บสะสมไปในอดีตไว้ในอดีตนะคะหรือว่าเป็นเงินที่เรามันจะต้องเป็นของเราโดยชอบธรรมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะได้มันในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสหชานะคะไพ่หมายเลข3113เนี่ยนะช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนฝูงหรือว่าพี่น้องใกล้ชิดนะคะช่วงนี้คุณอาจจะบาดหมางกันด้วยเรื่องของการเงินหรือเรื่องของการลงทุนยิ่งโดยเฉพาะคู่ไหนนะคะมีเรื่องของการทำงานด้วยกันอะไรด้วยกันเนี่ยนะช่วงนี้ดูเหมือนถ้าหากว่ากิจการมันไม่ดีก็ระวังว่าคุณอาจจะขัดแย้งกันเองด้วยเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้นะคะแล้วก็ ช่วงนี้นะคะหรือไม่อีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าหากว่าช่วงนี้เพื่อนๆของคุณอาจจะมีบางคนที่เขาลำบากนะคะ หรือลำบากเรื่องเงินทองช่วงนี้นะคะ เขาจะมาขอความช่วยเหลือคุณ แต่อาจารย์ต้องพูดแบบนี้ไว้เลยนะคะ ว่าเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้นำมาคืนคุณครบถูกต้องตามจำนวนในระยะเวลาใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเขาลำบากจริงๆนะ ถ้าหากว่าคุณตัดใจจะให้เขาได้คุณก็ให้เขาไปเลย แล้วก็ทำใจไปเลยว่าหนี้มันจะศูนย์ก็แล้วกัน ช่วยเหลือเขาไปแบบนี้ถ้าคุณไหวอะนะ โอเค ต่อมานะคะ ไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ปีกุลนะคะ ความหมายคล้ายไพ่ตำแหน่งตนุเลยนะคะ รู้สึกว่าทั้งคุณทั้งครอบครัวเนี่ย มันจะสัมพันธ์กันด้วยเรื่องของอาหารการกิน ปาร์ตี้ งานเลี้ยงอะไรทำนองนี้นะคะ อยู่ๆคุณจะรู้สึกแบบคุณอยากจะลุกขึ้นมาแบบทำอาหารทำกับข้าวเลี้ยงคนในบ้าน อยากจะโชว์ฝีมือ เอ้ย นี่ไปเรียนมานะ ไปเห็นในคลิปมา อยากทำให้ทุกคนกินจังเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับอีกกรณีหนึ่งถ้าหากว่าปีใหม่นี้ใครไม่ได้อยู่บ้านเราได้กลับบ้านกลับช่องไปเยี่ยมครอบครัวนะรับรองคุณโดนขุนอ้วนแน่นอนนะคะ เพราะว่าแม่พ่อเรานี่จะเตรียมอาหารว่าแบบต้อนรับเราแบบบานตะไทยอะนะคะ กลับบ้าน5วันขึ้น5โลอะไรอย่างเงี้ยนะ <chuckles> ต่อมานะคะนิดนึงก็แล้วกันเรื่องของสุขภาพร่างกายผู้เฒ่าผู้แก่คนแก่ๆภายในบ้านดูแลเรื่องของแบบอาหารการกินอาหารไขมันสูงอาหารน้ำตาลสูงต่างๆไว้ด้วยช่วงนี้อ้วนง่ายนะคะแล้วก็เหมือนกินดื่มบางทีไม่ค่อยระวังสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะคุณได้ไพ่ปีอะไรเอ่ย ปีหมาสี่ปีจอนะคะโอเค ใครมีลูกๆหลานๆนะคะเขาอาจจะอยากมาคุยกับคุณว่าในอนาคตก็อยากจะแบบเปลี่ยนสายอาชีพไหมหรือว่าอยากจะเป็นอะไรนะคะอาจารย์เท่าที่เห็นเนี่ยนะเห็นว่าเขาน่าจะอยากเป็นแบบเป็นทหารเป็นตำรวจนะคะหรือว่าเป็นอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลความถูกต้องนะคะอาจจะแบบอยากเป็นทนายเป็นผู้พิพากษาก็ได้หรือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสียสละชีวิตส่วนตัวเพื่อคนอื่นนะคะนักสังคมสงเคราะห์นะคะหรือว่าเรื่องของการช่วยเหลืออยู่ในองค์กรเรื่องของแบบสิทธิมนุษยชนนะคะหรือ UN อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะใครที่กำลังจะลงมือลงไม้ทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเปิดบริษัทใหม่นะคะช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีเรื่องเคลียร์เอกสารเคลียร์ความถูกต้องนะคะการจะไปจดทะเบียนบริษัทหรือการจะเปิดหน้าร้านห้างร้านหรือว่าจะทำอะไรใดๆเนี่ยนะคุณจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎระเบียบนะคะมันถึงจะโอเคนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะ0550นะคะปัญหาของคุณในช่วงนี้ <laughs> ถ้าหากว่ามันจะเป็นปัญหาขึ้นมาก็คือดูเหมือนว่าช่วงนี้บางครั้งคนรอบข้างคุณหรือว่าผู้ใหญ่เขากำลังมองว่า พูดเก่งจังเลยอะทำเก่งหรือเปล่า ทำได้อย่างที่พูดจริงไหมทำไมพูดในห้องประชุมเนี่ยฉอดมากเลยแต่ทำจริงๆยังไม่เห็นผลงานเลย นะคะนะเขากำลังคิดแบบนี้กับคุณอยู่นะดังนั้นช่วงนี้ อะไรที่ยังไม่ชัวร์ว่าทำได้หรือเปล่าเนี่ยเงียบก่อนอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งแบบฉอดเยอะนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ 3443 นะคะว่ากันเรื่องของคนโสดก่อนเลยคนโสดคุณมีโอกาสที่จะแบบ นะเจอป๋าเจอสายเปย์เข้ามาจีบนะคะจีบคุณด้วยวิธีแบบเปย์นี่แหละนะซื้อนู่นซื้อนี่นะคะหรือว่าแบบ อวดความสำเร็จของตัวเองให้คุณเห็นนะคะ <laughs> นะจะบอกว่าโชคดีไหมก็โชคดีเหมือนกันนะแต่ก็ดูดีๆก็แล้วกันว่าเขามีแบบมีพันธะมีภาระอะไรมาด้วยหรือเปล่านะคะ คนที่มีแฟนแล้วคนที่แต่งงานกันแล้วช่วงนี้แฟนใจดีใจดีเป็นอะไรมาก็ไม่รู้นะคะนะขอได้ ขอได้ <laughs> อยากได้อะไรก็ขอได้ดีลได้เลยนะคะนะใกล้ปีใหม่อาจจะแบบว่า โบนัสออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะให้อะไรที่เป็นแบบของแพงๆชิ้นใหญ่ๆกับคุณนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะอาจารย์มองว่าก็คล้ายๆกันนะคะช่วงนี้ใจดีนะถ้าหากว่าอยู่ห่างกันก็อาจจะแบบซื้อของขวัญของฝากส่งอะไรมาแบบ Happy New Year ให้นะคะหรือว่าอาจจะพากันไปแบบดินเนอร์พากันไปแบบทานอาหารมื้อหรูๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพาไปเดทที่หรูๆนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะ5995เนาะช่วงนี้มีเรื่องต้องคิดต้องวางแผนนะคะแต่ละวันเนี่ยคุณ จะค่อนข้างหนักเลยทีเดียวเพราะว่ามันเหมือนแบบใกล้ปิดปีใหม่แล้วอะนะยอดก็ต้องทำอะไรอะไรก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเนาะช่วงนี้คุณอาจจะเครียดนะคะแล้วก็มีอาการปวดหัวเป็นไมเกรนความดันขึ้นนอนไม่ค่อยหลับนะคะแล้วก็บางทีก็จะปวดคอบ่าไหล่นะคะ ก็ยืดเส้นยืดสายบ้างนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะ7447นะคะไพ่ค่อนข้างสอดคล้องกับตำแหน่งของภพอรินะคะก็คือผู้ใหญ่เนี่ยตอนนี้เขากำลังมองว่าคุณสามารถทำผลงานได้จริงอย่างที่แบบเราโฆษณาหรือเราพูดหรือเปล่านะคะ เขากำลังรอดูผลงานคุณอยู่นะคะและทีนี้ในทางกลับกันเนี่ยตัวคุณเองคุณก็กำลังรอผู้ใหญ่เหมือนกันว่าเฮ้ยไอ้ที่เคยตกลงรับปากกันไว้นะโบนัสเท่านั้นเท่านี้นะคะหรือว่าค่าตอบแทนเท่านั้นเท่านี้จะขึ้นเงินเดือนให้จะอะไรให้เนี่ยคุณจะได้หรือเปล่าคุณก็กำลังรอดูเขาอยู่เหมือนกันนะคะทั้งสองฝ่ายต่างกำลังมองกันอยู่นะคะ ต่อมาไพ่ในภพการงานนะคะภพกัมมะเนาะไพ่99นะคะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นี่คุณนะคุณทำงานมันมากๆนะคะช่วงนี้นะคะมีโปรเจกต์ใหม่อะไรมานะคะหรือมียอดที่ต้องทำเนี่ยคุณแบบรับอาสาเป็นหัวหมูทะลวงฟันเลยนะคะลูกค้าเจ้าไหนดิวไม่ได้คุณดิวเองคุณลุยเองคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อที่จะปิดจ็อบเพื่อที่จะจบงานให้ได้นะคะแล้วก็ดูเหมือนคุณสนุกกับการทำงานตรงนี้มากๆเลยนะคะคุณมันมากๆเลยทีนี้ต้องเตือนนิดนึงนะคะว่าเรื่องของการทำงานเนี่ยบางที ดูทีมนิดนึงเนาะ เรารู้แหละว่าวิธีที่เราทำอ่ะมันจะต้องสำเร็จแน่นอนแต่ถ้าหากว่าเราสำเร็จคนเดียวแต่ว่าเพื่อนร่วมงานไม่เอากับเราด้วยนะทีมแตกก็ไม่โอเคเหมือนกันนะดูเพื่อนร่วมงานดูคนข้างหลังบ้างนะคะ ต่อมาไพ่ในภพลาภะนะคะ เรื่องของโชคลาภนะ คุณได้ไพ่อะไรเอ่ยปีมะเมียสีปีม้านะคะ โชคลาภช่วงนี้อะไรมาง่ายๆ อาจจะยังไม่เห็นนะ นอกจากเรื่องของเงินตกเบิกเงินประกันหรือว่ามรดกแล้วเนี่ยนะ ถ้าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคอาจารย์ไม่เห็นจริงๆนะคะ ส่วนใหญ่เงินคุณจะได้มาจากเรื่องของการสร้างทำอะไรเอาไว้ในอดีต หรือว่า skill พิเศษที่คุณเรียนรู้มาศึกษามานะคะ บางคนอาจจะแบบมีอาชีพที่2ที่3มี job อยู่แล้ว ก็อาจจะมี job นอกเข้ามา คือคุณจะต้องเอางานเอาเรื่องของแรงงานตัวเองอะ หรือว่าเอาสมองเราไปแลกนะคะได้นั่งเฉยๆไม่ได้ง่ายๆว่ะนะเดือนนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุดท้ายนะคะไพ่วินาศนะคะ0770 ชาวราศีมิถุนนะคุณมีรายได้เข้ามาง่ายๆแบบเซอร์ไพรส์ก็จริงแต่ว่ารายจ่ายที่รอคุณอยู่เนี่ยนะคะก็ก้อนใหญ่มากพอที่จะทำให้คุณแบบควักทีเดียวหมดกระเป๋าได้เลยเหมือนกันนะคะมีเรื่องของการต้องช่วยเหลือคนอื่นแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเข้ามาด้วยนะหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะคือมันสงสารก็สงสารนะคะแล้วก็มันจำเป็นมันก็จำเป็นต้องทำจริงๆนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนะในช่วงส่งท้ายปีนี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย